From the blue corner, she is 16 years of age from Nonthaburi, Thailand, standing 160 centimeters tall with a fight record of 35 fights, 21 wins and 2 draws. This is Prewa S Team Intertrade from Thailand.
วันนั้นเป็นมวยรอบครับ รอบชิงแชมป์ประจำสัปดาห์ครับสาวโคราชแต่มาโตที่นนทบุรีครับ นี่คือแพรวาครับ เอสทรีมอินเตอร์เทรดหรือว่าแพรวาพอเมืองเพชรนะครับ สาวโคราชวัย16 ปีครับ
Team Intertrade from Thailand.
คนนี้นี่หน้านิ่งมากๆครับเด็กคนนี้ครับ แข้งอันตรายครับ
และคู่ชกจากมุมแดงอายุ 28 ปีจากบุรีรัมย์ประเทศไทย สูง 165 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 51 ไฟต์ชนะ 31 และเสมอ 2 ขอเชิญทุกท่านพบกับฟ้าใสอ.ยุทธชัย from บุรีรัมย์ Thailand
เป็นคุณครูสาวที่ต่อยมวยได้นิดหน่อยครับ สาวจากบุรีรัมย์ครับฉายาซ้ายอวตารซ้ายทำใจฟ้าใสอ.ยุทธชัย
ฟ้าใสอ.ยุทธชัย
เป็นมวยฝีมือนะครับรายนี้
โอ้ แดงครับบุรีรัมย์ขวาโคราชครับบ้านใกล้เรือนเคียงครับติดกันเลยครับสองจังหวัดนี้ครับ ใจพี่ใจน้องครับ ฟ้าใสเนี่ยเก๋าครับอาวุโสกว่าขณะที่แพรวาเนี่ยสดครับ ซ้ายของพี่เขาทักทายก่อนครับ
ก็ถือว่าเป็นมวยรุ่นน้องนะครับแพรวาครับ โอ้โหไต่ซ้ายสูง นี่ครับประเภทนิ่งๆครับ ฟ้าใส มวยจังหวะสอง วงในดีครับเหนียวแน่นไม่ยอมให้ตีง่ายๆเลย
โอ้ขณะที่แพรวาครับต้องแก้โจทย์ใหญ่ก็คือแข้งซ้ายของฟ้าใสเนี่ยแหละครับ โอ้
โอ้โห
โอ้ยิ้มเขินครับ โอ้ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ แต่มันเสียท่าครับ
แต่ต้องเดินลุยเดินบทเลยครับ แพรวาครับตามสไตล์ครับ ไปต่อยตามจังหวะฝีมือนี่ไม่ทันฟ้าใสแน่นอน
นี่ครับพอประชิดตัวแกก็กอดเลยครับฟ้าใส หวดลูดโดนสิครับ โอ้โดนอีกทีหนึ่งครับ
โอ้ไปโดนกระจับครับ ถามกันเยอะครับว่ามวยหญิงนี่มีกระจับหรือเปล่านะครับมีนะครับต้องใส่กระจับด้วยครับ
อ้าวแข้งขวาก็มีครับโอ้สองแข้งเบิ้ลสามเลยครับโอ้ฟ้าใส
โอ้โหเอา
โอ้
แล้วยังมาเรื่อยๆครับ
ย เนี่ยจะโชว์ให้เห็นว่าไม่ใช่ซ้ายอย่างเดียวครับ โอ้แพรวาครับงงหรือเปล่าครับ โอ้แต่สีหน้าเธอนี้ก็เดายากจริงครับแพรวา หน้านี่ไม่แสดงความรู้สึกอะไรเลยครับ
เนี่ยครับต้องไล่ประกบวงในเลยครับต้องใช้ความสุดครับเดินชนแล้ว แต่มันจะกลายเป็นว่าเดินเข้าไปนี่จะไปเข้าทางฟ้าใสแล้วครับ เนี่ยตั้งเข่ารอครับ โอ้โหรัดแน่นเลยครับแพรวายังตีไม่ได้ครับ เดินเข้าไปครับ เนี่ยขยับจะออกซ้ายยังไม่ออกแพรวาเตะขวาดีครับเอาคืนด้วยซ้าย
โอ้ย อ้าว มีหมัดเหมือนกันครับแพรวาเด้งตี โอ้แต่ตียังไม่ถึงกับชัดเจนเท่าไหร่ครับวงในฟ้าใสเองก็ไม่ได้ปล่อยให้ตีเปล่าๆครับ ดูป้ายหน้าสิครับโอ้โหดูขวางหน้าของฟ้าใสครับ ข้อแขนยังแข็งแรงอยู่ครับหัวซ้ายมา หมดยกแรกครับ ก็ดูยิ้มแย้มสบายๆครับ
แห่กระโบกมือให้ลูกศิษย์นะครับที่นั่งเชียร์ครับ โอ้โหลูกนี้ถีบครับเซแทบลงไปแทบจะหลุดออกไปนอกเวทีเลยครับนี่หลุดครับเจอแข้งซ้าย หนึ่งไม่พอขอสองครับ ตีเข้าหน้าขา ดูครับรุ่นพี่รุ่นน้องเขาเจอกันครับ โอ้โหดึงจังหวะโอ้โห
ซ้าย
เอาแต่หัววันเลยครับ
แพรวาชวนบูเลยครับทะเลาะวงในครับแต่จะคิดผิดหรือคิดถูกนี่สิครับ ซ้ายมา ขวาก็ยังติดอยู่ครับเอาดูการล็อกของฟ้าใสครับ ไม่ได้เปรียบนะครับแบบนี้ครับ แพรวา
ค่อยๆแก้กันไปครับ เดินเข้ามาบ้างแล้วครับฟ้าใสครับเสียบซ้ายโอ้โห
โอ้ยดูป้ายหน้าครับดูสิครับ
โคราชไปทางไหนครับช่วยบอกที
โอ้ยิ้มเขินเลยครับ ยืนบูวงนอกดีกว่าครับโอ้ดูป้ายหน้าครับ
โอ้โหนี่ครับลูกประสบการณ์เลยครับฟ้าใสครับ เหลี่ยมเชิงนี่กินขาดดึงศอ้กกลับ
โอ ย ดีว่ามันไปติดนวมครับ หลอกจิ้มซ้ายเอ้าจะเวียงหมัดกลับหลังไม่โดนก็แปลว่าถีบหน้าอีก
แข้งขวามาเหมือนกันครับแพรวา เดินเข้ามาครับโอ้โหตอนนี้น่าจะเครื่องร้อนแล้วครับเจอแข้งซ้ายของฟ้าใสเตะขวาหลุดอีก
โอ้ย
จิ้มหมัดซ้ายครับ
หลุดหรือเปล่าครับแพรวาครับสมาธิหลุดหรือเปล่าครับ โอ้เจอรุ่นพี่เก่าๆเขี้ยวๆนี่ โอ้อย่าครับต้องใจเย็นครับต้องรวบรวมสมาธิกลับมาใหม่ครับแพรวา
คือง่ายๆนะครับต้องอยู่ในเกมของตัวเองด้วยนะครับ
อย่าไปหัวร้อนครับ
โอ้โหถีบซ้ายอีกแล้ว
โอ้ต่อยเหมือนคนหัวร้อนนะครับ
แต่แข้งขวามาครับเจอแข้งซ้ายคืนขยับไปครับ เข้ามาใกล้ฟ้าใสล็อกอีกแล้วตีครับเหน็บตี แล้วขย่มครับแบบนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับแพรวา เนี่ยโอ้โหสบายๆเลยครับ
โอ้ยเจอแกงสเตย์แล้วยิ้มอีกต่างหากครับ โอ้ยแต่หลุดโดนอีกแล้วครับแพรวาแล้วก็ตั้งขวางเอาไว้ครับฟ้าใส เด้งตี
แหมมีเขย่าซะด้วย
โอ้โหแพรวา <laughs> ประสบการณ์ครับ ดูแกชิงจังหวะ
มีโยก
เตะหลุดครับ โอ้เจอเสียบเข่าอีก โอ
โอ้โห้เจอซ้าย
ย
เข้าไปครับต้องไปลุ้นวงในนะครับแพรวาครับ แม่แต่ลูกจุกจิกจุกจิกฟ้าใสนี่เยอะจริงๆครับ
มันต่อยยากครับเจอแบบนี้ครับแล้วดูท่าเธอสิครับฟ้าใส โอ้โห
ลูกก่อนลูกผลักลูกดันลูกป้ายหน้าลูกขวางนี่เลยครับ
ดูครับดูปลายหน้าดูขวางครับ ข้างล่างเวทีเนี่ยเป็นคนน่ารักนะครับแต่บนเวทีเนี่ยโอ้โหเจ้าเล่ห์สุดๆครับฟ้าใสดูสิครับ
เขาบอกว่าเหลี่ยมจัดครับโอ้โห สายสามแข้ง จะไปคลุกวงในก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
เหนื่อยครับแพรวาครับต้องปรับกลยุทธ์ด่วนเลยครับ
ไปดูครับไฮไลท์ยกที่2ดึงศอกกลับครับ
โอ้โดนปลายๆนะครับ
แล้วจะเหวี่ยงหมัดกลับหลังเดี๋ยวดูนะครับแพรวา เจอซ้ายครับ
จริง
หันไปไม่เจอซะแล้ว
อ่ะยังเดินหน้าสู้ต่อครับแพรวา หัวใจนักสู้ครับลูกหลานย่าโมโคราชเอาเดินลุยครับฟ้าใสตั้งรับด้วยแข้ง
ทางเลือกมีไม่เยอะอยู่แล้วครับแพรวาครับยกนี้ต้องชนอย่างเดียวเลยครับเป็นคนโคราชก็จริงนะครับแต่ว่ายกนี้ต้องสวมบทเป็นคนชนครับ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนเป้าหมายก็คือฟ้าใสแต่โอ้โหมาชนแข้งครับ เจอศอกอีก
โอ้โหแข้งซ้ายครับเต็มเต็ม
โอ
เตะซ้าย
้ ย โอ้โหวันนี้เก็บประสบการณ์ไปเพียบเลยครับแพรวาครับ แข้งซ้ายอีกโอ้โหตัวหมุน
แต่ว่าหัวใจนักสู้เธอครับไม่มีย่อท้อเลยครับ
โอ้ดูสเต็ปเท้าฟ้าใสสิครับ โอ้ต่อยได้ relax มากๆครับ ผ่อนคลายครับ แล้วคิดจะทำอะไรก็ทำได้ดั่งใจซะด้วยครับฟ้าใส นี่ครับกดมาตี กระชากมา หมัด
โอ้โหดูมุมแดงครับไม่ต้องสอนอะไรกันเยอะครับ
โอ้แพรวาเดินทื่อๆแบบนี้นี่กลายเป็นเป้าเคลื่อนที่ให้ฟ้าใสเลยครับ
เนี่ยลากไปแล้วลากไปแล้ว แต่ว่าอายุยังน้อยนะครับแพรวาครับ
โอ้โหแหมจะ back kick <laughs> ดู โอ้โหหักล้มลงไปอีกครับ
อีกครึ่งยกครับ พยายามจะเข้าไปรวบในครับแต่ว่าโดนตีก่อน
เด้งตีอีกขย่มเอาครับ โอ้แพรวาครับ อ่ะยังไงต่อครับฟ้าสายถีบยานเอาไว้
โอ้โห
เสียบซ้ายอีกเอา โอ้เสียบ
แล้วแทงคาครับโอ้โห
โอ้แพรวาครับวันนี้นี่โอ้ อ่ะมีแข้งซ้ายอยู่ ซ้ายอีก แหมฟ้าใสคงบอกเตะอยู่เตะอีกเตะต่อครับ
เดินเข้ามาครับ ปักศอกอีกโอ้โห
อ่ะ แพรวาบอกขอสักทีเถอะนะครับพี่ โอ้โห
โอ้โหจะตีเข้าหน้าครับโอ้โห แม่มีมองค้อนพี่เลยครับ
พี่จะเอาอะไรกับหนูนักหนา
โอ้โห มีเตะแบบกวาดซะด้วย ก็ถือว่าวันนี้สู้เต็มที่เลยนะครับ แพรวาเอสทีมอินเตอร์เทรด
ประสบการณ์ครับ ความทนสรีระร่างกายเนี่ยแพรวามาแล้วนะครับ สั่งสมประสบการณ์ครับ ดูภาพช้าครับนี่หัวซ้ายของฟ้าใสครับหมัดก็โดนครับแต่มันโดนไปปลายหมัดครับแพรวา
นี่ครับแป๊บเดียวนะครับแกล็อกมาอยู่แล้วก็ตีเลยครับ ลูกนี้ back kick ครับดีว่าติดการ์ด จะตามเข้าไปก็โอ้ไปติดแขนเลยครับแล้วโดนจับทุ่มล้มลงไปอีก
โอ้โห เสียบเข่าปากศอกครับ โอ้
และในคู่นี้ครับกรรมการทั้ง3ท่านครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการอนุกูลตามศรีรำกรรมการคลุสดาพลตื้อและกรรมการอภิศักดิ์ขำละเอียดครับให้คะแนน 30-27 for our winner from the red corner.
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับฟ้าใสอยุทธชัยครับสาวเก๋าจากบุรีรัมย์ครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับแบบชิวๆเลยครับฟ้าใส วันนี้โชว์ฝีมือเด็ดขาดเลยครับ